ยูนิตน้อย ความเป็นส่วนตัวสูง ติดถนนใหญ่ใจกลางห้าแยกลาดพร้าว จุดที่คุณมองเห็นโอกาส ไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่เป็นสินทรัพย์ที่เติบโตได้ 200 เมตรจาก BTS 5 แยกลาดพร้าว และเชื่อมต่อ MRT ด้วย Skywalk เดินทางสะดวกสบายทุกวัน ตรงนี้เป็นทำเลศักยภาพเลยนะครับ เพราะว่าก็อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ใกล้กับเมกะโปรเจกต์อย่าง The Central พหลโยธิน ที่นี่นะครับคุณจะได้ส่วนกลางถึง 6 ชั้นด้วยกัน แล้วก็ได้ทั้งวิวเมือง แล้วก็วิวสวนถึง 700 ไร่ ทั้งสวนรถไฟ แล้วก็สวนจตุจักรกันด้วยแหละครับบรรยากาศเป็นไง ดีมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ขึ้นมาชั้นบนกันนะครับ ส่วนกลาง Sky Facilities ถึง 4 ชั้นด้วยกัน มี Sky Lab Pool สระว่ายน้ำแบบ Indoor แล้วก็ Outdoor ส่วน Exclusive Sky Club เราก็ยังมี The Cloud Social Club ที่เอาใจใส่คนที่อยากชิลหรือว่ามานั่งทำงานตรงนี้ ผมว่าบรรยากาศเนี่ยก็ดีมากเช่นเดียวกัน มาดูห้องกันวันนี้จะเป็น one bedroom 35 ตารางเมตร ภายใน layout เรียบหรูใช้งานสะดวก แสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆ พื้นที่ใช้สอยก็จัดอย่างลงตัว ซึ่งเหมาะกับทั้งอยู่เองหรือว่าปล่อยเช่าครับ และถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสงบยูนิตน้อยของโครงการ ต้องบอกว่านี่คือคำตอบ แล้วก็เป็นข้อได้เปรียบของโครงการนี้เลยนะครับ เพราะพอคุณเข้ามาจะไม่รู้สึกอึดอัดเลย เหมือนคุณได้พักอยู่ที่คลับเลาส์ส่วนตัวยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับ ถ้าคุณอยากได้คอนโดที่พูดได้เต็มปากนะครับว่าอยู่แล้วชีวิตดีขึ้นต้องที่นี่เลยนะครับไลฟ์พหลลาดพร้าวมีสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ครับ